คราวที่แล้วจำได้ไหมว่า ผมทำนาย GDP ประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง คุณว่าผมแม่นไหม <laughs> เกิดภาวะ อยากเข้ามาแต่มันไม่ออกอ่ะ อาการประเทศไทยเป็นแบบนั้น เราพูดกันมากว่า AI จะมาแย่งงานคนอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ AI จะฉลาดกว่าคนได้ไง ถ้าเกิดคุณทำตัวให้เข้าใจ AI และสามารถใช้ AI ได้ AI ไม่มีทางมาแย่งงาน คุยเรื่องอะไร มีเรื่องอะไร คราวที่แล้วเริ่มต้นด้วยเรื่องอะไรทีละนะ
การเมือง
การเมืองวันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องเศรษฐกิจบ้าง <laughs> เพราะรู้สึกมันจะแย่ๆใช่ไหมคราวที่แล้วจำได้ไหมว่า ผมทำนาย GDP ประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง ผมฟันธงเลยนะ <laughs> ผิดเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่เกิน2 200เนี่ยนะ
ดูจากสภาพ
ของไทยประกาศมาแล้วปีที่แล้ว 1.9%
1.9
คุณว่าผมแม่นไหม ไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้ว 1.7 ค่าเฉลี่ยก็ออกมาประมาณ 1.9 ในอาเซียนเนี่ยเราก็เป็นรองสิงคโปร์อย่างเดียว สิงคโปร์ GDP สิงคโปร์เนี่ยคือ 1.2 ปีที่แล้ว ตอนนี้เนี่ยเวลาใครเขาพูดเรื่อง GDP โตกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเขาไม่ได้ดูเฉพาะ GDP อย่างเดียว คือจะต้องดูเรื่องของอัตราการเติบโตปริมาณการเติบโตด้วย โตปีที่แล้วเนี่ย 1.9 เนี่ยเราต้องดูว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของเราเนี่ยนะมีมูลค่าเท่าไหร่ มูลค่า 510,000 ล้านดอลลาร์นะ ขณะที่ฟิลิปปินส์เนี่ยฟิลิปปินส์โต 5% เนี่ยแต่มูลค่าตลาดเขาเนี่ย 430,000 เห็นไหมฟิลิปปินส์เนี่ยประชากร 109 ล้าน ประเทศไทย 66 ล้านนะ คุณสังเกตว่าถ้าเรา 501,000 ตั้งแล้วหารด้วย 66 กับ 430,000 ตั้งแล้วหารด้วย 109 ล้านเนี่ย หมายถึงอะไร เขาเรียก GDP ต่อหัว ถ้าคุณเอา 501,000 ตั้งแล้วหารด้วย 66 ล้านคนเนี่ยนะ GDP ต่อหัวเราอยู่ที่ประมาณสัก 8,000 กว่าหน่วยเป็นดอลลาร์ อันนั้นหมายถึงรายได้ต่อหัวของประชากร ของเรานี่ 8,000 กว่า ต่อหัวประชากรเฉลี่ยพูดง่ายๆว่าเอาหาร 12 หาร คูณด้วย 35 ดอลลาร์ ตกประมาณสัก 20,000 กว่า ค่าเฉลี่ยของรายได้ประชากรในประเทศไทยไอเนี้ยพวกนี้มันก็เป็นเรื่องรวมๆอ่ะขนาดของเราเนี่ย GDP ต่อหัวยัง 20,000 กว่าเนี่ยนะคนจนเรายังเยอะแยะคนที่มีรายได้ไม่เกินหมื่นในประเทศไทยยิ่งมีเยอะแยะเลยแล้วคุณคิดว่าเอาฟิลิปปินส์มาเทียบอย่างนั้นนะประชากรที่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานก็จะเยอะขนาดไหน นี่มียกตัวอย่างให้ฟังนะฮะ ตอนนี้ ผมก็ไปนั่งดูเอ๊ะทำไมประเทศไทยการเจริญเติบโตปีที่ผ่านมานี่มันได้แค่นี้จริงๆวะผมเนี่ยสรุปสาเหตุมา4ด้านใหญ่ๆเลยนะที่ทำให้ GDP เราเนี่ยมันไม่ไป เพราะด้านแรกเนี่ยคือเรายังติดกับดักเรื่องความสามารถในการแข่งขันอยู่ คือความสามารถในการแข่งขันเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับประเทศที่มีรายได้ต่อหัวเนี่ย 8,000 ดอลลาร์เกือบจะไปประเทศพัฒนาแล้ว มันต้องประมาณเท่าไหร่เกินไปอีกไม่เท่าไหร่ประมาณหมื่นหรือไงนี้ผมจำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นความสามารถในการแข่งขันเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญความสามารถในการแข่งขันเนี่ยตั้งแต่เรื่องของแนวนโยบายการพัฒนารัฐของตัวรัฐเองขณะเดียวกันก็การใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะพัฒนาประเทศเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเป็นอุปสรรคค่อนข้างมากอันที่สองผมว่ามันเป็นเรื่องของความใหญ่ของเศรษฐกิจพอเวลามันพัฒนามาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยประเทศมันมีขนาดเศรษฐกิจที่เติบโตมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแยก sector ของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นย่อยๆและพัฒนาเป็นโซนๆเป็นกลุ่มๆได้เช่นสมมติยกตัวอย่างเวลาประเทศไทยเราพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวเราก็ท่องเที่ยวท่องเที่ยวท่องเที่ยวเลยนะ เวลาเราจะพูดเรื่องอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งแล้วก็ ไปนะแต่เราก็เหมือนกับเราขาดในหลายๆมิติเวลา ขนาดเศรษฐกิจมันใหญ่เนี่ย มันจะต้องมีทั้งสองด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการผลิตเพื่อค้าขายภายในประเทศเพื่อกระตุ้น GDP ภายในขณะที่สองคือต้องการทำการส่งออกถ้าเกิดเราค้าขายอยู่ภายในมันก็ไม่โตมันก็วนอยู่แค่นี้อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเราค้าขายแล้วส่งออกเมื่อเราไปขายของเอาเงินเข้าภาคส่งออกนี่ต้องพูดถึงสองด้านเลยคือเอาของไปขายก็คือถือว่าส่งออก ได้เงินเราไม่เอาของไปขายแต่เราทำให้คนมาเที่ยวประเทศไทยเราก็ได้เงินเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องไปเน้นในแต่ละภาคส่วน ว่าแต่ละภาคส่วนเนี่ยมันสามารถจะผลักดัน ได้ขนาดไหน อันที่3เนี่ย ผมว่าค่าเงินในประเทศไทยเนี่ยถ้าเปรียบเทียบในภูมิภาคนะค่าเงินไทยแข็งกว่าประเทศอื่นทำให้อะไรถ้าค่าเงินเราแข็งกว่าคนอื่นทำให้โอกาสที่เราจะส่งออกและได้เงินจากผลิตภัณฑ์ที่ไปขายก็น้อยหรือเม็ดเงินที่คนเข้ามาท่องเที่ยวแล้วเขาจับจ่ายใช้สอยมันก็จะน้อยลง บาทแข็งเนี่ยคือหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราไม่สามารถดูดซับเงินตราต่างประเทศได้ดีเท่าที่ควร เราจะซื้อของเจ้าหนึ่ง10 บาท ซื้อของอีกเจ้าหนึ่ง15 บาท ยังไงเราก็อยากเลือก10 บาท ถ้ามันเหมือนกัน มันไม่แตกต่างกัน โดยเชิงคุณภาพอย่างเงี้ยนะนอกจากค่าเงินบาทแล้วมันก็ยังมีเรื่องของดอกเบี้ยด้วยวันก่อนกนง.ประชุมยื่นใช่ไหมอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ 2.5 ตามเดิมนายกก็บ่นนะให้ลดหน่อยอะไรเงี้ยนะ แต่ต้องเข้าใจว่าแนวคิดของธนาคารแห่งประเทศไทย แนวคิดกนง.เขาก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเราไม่ได้มีความรู้เยอะ แต่ถ้าถามว่าผมว่าการจะทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยมีศักยภาพนะ คุณก็ต้องทำให้ต้นทุนทางธุรกิจมัน ต่ำเนี่ยต้นทุนทางธุรกิจมันสามารถที่จะแข่งขันได้ เหมือนคราวที่แล้วที่ผมพูดเรื่องกำไรของธนาคารเอกชนนะแต่ถ้าถามผมมันนะ ส่วนต่างที่มันเกิน 5% นะของการดำเนินธุรกิจการเงินนะผมว่ามันสูงเกินไป ซึ่งรัฐก็ทำอะไรไม่ได้ สิ่งที่รัฐจะทำได้จริงๆก็คือการใช้งบประมาณ ซึ่งมันเป็นข้อที่ 4 ก็คือเรื่องของ งบประมาณรัฐปีที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่ผ่านสภา คือตั้งแต่ปีที่แล้วจริงๆงบประมาณประเทศเนี่ยมันต้องผ่าน 30 กันยาใช่ไหมแต่ณวันนี้ผ่าน 30 กันยามาจนจะสิ้นเดือนกุมภาแล้วก็ยังไม่ผ่าน คือตอนนี้ที่รัฐมีใช้อยู่ก็แค่เขาเรียกว่าเป็นการใช้งบเหลื่อมปี การใช้งบประจำปกติ แต่รัฐจะไปทำอะไรไม่ได้ถ้าถามว่าเอ้ารัฐไม่มีงบประมาณหรือว่างบประมาณยังไม่ผ่านสภามากระตุ้นเนี่ยแล้ว ภาคเอกชนไม่ดำเนินการ คือบางทีเนี่ยงานหลายอย่างแม้กระทั่งงบประมาณรัฐบางอย่างไม่ได้เกี่ยวเอกชน แต่สัญญาหลายอย่างมันมีความผูกพันระหว่างรัฐและเอกชน หลายๆอย่างหลายๆโครงการที่เอกชนก็ยังหยุดนิ่งพอหยุดนิ่งปั๊บมันก็เลย เกิดภาวะคืออยากเข้ามาแต่มันไม่ออกอ่ะ เพราะฉะนั้นอาการตอนนี้อาการประเทศไทยเป็นแบบนั้นนะฮะมันก็จะเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือองค์ประกอบใหญ่ๆ4ข้อที่ทำให้ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะไตรมาสสุดท้ายเนี่ย GDP ก็ไม่เข้าเป้าแบบต่ำไปเยอะเลยก็เลยฉุดให้เราแทบไม่ถึง 2% กรณีพวกอย่างนี้เนี่ยมันเป็นไปได้แค่ไหนที่จะทำให้ปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันเติบโตดี ถ้าถามผมเนี่ย ไตรมาส 1ไตรมาส 2เนี่ยยังอย่างเงี้ยแหละ ลุ่มๆดอนๆลุ่มๆดอนๆเนี่ยไตรมาส 3ไตรมาส 4เนี่ย ขึ้นอยู่กับใครจะมีแรงเหลือ บางคนบางกิจการบางธุรกิจอาจจะล้มหายตายจากไปตั้งแต่ไตรมาสที่ 2 ภาวะอย่างนี้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ผมมองว่าภาคเอกชนโดยเฉพาะ ธุรกิจ SME เนี่ย จำเป็นต้องปรับตัว ตอนนี้เนี่ยถ้าถามผมนะธุรกิจเอกชน ธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยนะต้องปรับยังไง ผมก็ทำมาให้ดู มันก็มี 4 ข้ออยู่เหมือนกัน ที่จะต้องปรับให้อย่างมากเลยนะ เพื่อที่จะทำให้อยู่รอด สูตรธุรกิจที่ผมพูดเป็นประจำในยุคเวลาเศรษฐกิจย่ำแย่ฝืดเคืองเนี่ยนะผมบอกว่าธุรกิจหลักของธุรกิจมันมีเครื่องรายได้กับรายจ่าย ผมพูดเป็นประจำเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย มันมี 2 เรื่องเท่านั้นเอง ถ้าคุณเพิ่มรายได้ไม่ได้ คุณต้องลดรายจ่าย ถ้าคุณเพิ่มรายได้ได้รายจ่ายคุณอาจไม่ต้องลดมาก แต่ถ้าเกิดในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คุณต้องทั้งเพิ่มรายได้ทั้งลดรายจ่าย เพราะนั้นเนี่ยมันมีใน 4 หัวข้อนี้ที่ต้องล้อตรงนี้ อันแรกผมว่าใช้เครื่องมือ ทางการตลาดอย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องมือทางการตลาดเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันพัฒนามาก วันนี้คุณเห็นไหมว่า มีหลายที่ เอา AI เข้ามาช่วยทำงานทั้งการตลาดและการบริหารอย่างมาก คือถามว่า AI เข้ามาทำอะไร สมมติเรามี คนขายอยู่ 5 คน คุณต้องเอา AI เข้ามาช่วยทำให้เหมือนมีคนขายเป็น 10 คนให้ได้นะคิดง่ายๆนะฮะนั้น AI ต้องเข้าไปช่วย ในทุกมิติของการขาย ระบบบริการก็เหมือนกันโอ้เรามีส่วนงานบริการอยู่แค่ 2 คน ถ้าเรา AI เข้ามาช่วยทำให้คนบริการกลายเป็น 4 คนเนี่ย นั่นคือประสบความสำเร็จในการใช้เครื่องมืออย่างมีประสิทธิภาพ เราพูดกันมากว่า AI จะมาแย่งงานคนอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ AI จะฉลาดกว่าคนได้ไง ถ้าเกิดคุณทำตัวให้เข้าใจ AI และสามารถใช้ AI ได้ AI ไม่มีทางมาแย่งงาน ตอบโจทย์ให้ได้ว่าจะเอา AI มาช่วยเรายังไงทำให้เราเหมือนมี 2 คน เพราะว่าเวลาเราในการทำงานทุกคนมีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมง ในภาษาสากลเขาแบ่งเป็น 8 3 8 8 แรกพักผ่อน 8 ที่ 2 ทำงาน 8 ที่ 3 ปฏิบัติกับชีวิตส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้เครื่องมืออย่างมีประสิทธิภาพ นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องเอา AI เข้ามาทำให้คุณจาก 8 ชั่วโมงการทำงาน คุณมี 16 ชั่วโมงทำงานให้ได้ โดยที่คุณไม่รู้สึกว่าคุณทำงานเป็น 16 ชั่วโมงนะแล้วคุณยังทำงาน 8 ชั่วโมงตามเดิม คิดง่ายทำยากไหมเมสยนว่า
ไม่ยากเกินความสามารถ
ไม่ยาก ไม่ยากเกินความสามารถ เพียงแต่ว่าต้องมีแผนมีแนวคิดใช้เครื่องมืออย่างมีประสิทธิภาพ ประเด็นต่อมาของอันแรกก็คือเรื่องผมว่ามันต้องปรับกลยุทธ์อยู่ตลอดเวลา คือการขายเนี่ยมันเป็นเรื่องกลยุทธ์ถูกไหมแต่ถ้าเกิดวันนี้ใช้กลยุทธ์อยู่แบบเดิมๆเดิมๆเนี่ยแหละอาจจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์อยู่เรื่อยๆอย่างเช่นเวลา เขาจะโปรโมทอะไรเงี้ย เขาก็จะมีกลยุทธ์ใหม่ๆมานำเสนอเรื่อยๆกลยุทธ์ใหม่ๆที่นำเสนอเป็นเรื่องของคอนเทนต์ที่อาจจะไม่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อะไรนั้นๆแต่เขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่ใช้กลยุทธ์แบบเดิมเหมือนยกตัวอย่างเช่นซื้ออันนี้ เที่ยวหน้าซื้ออีกอย่างได้ส่วนลดที่แตกต่างหรือซื้ออันนี้แล้วมีสิทธิ์ไปทำอะไรต่อนี่ยกตัวอย่างนะกลยุทธ์ที่มันแตกต่างจากเดิม มันต้องหากลยุทธ์ที่แตกต่างจากเดิม ขณะเดียวกันก็ต้องสร้าง ความนิยมใหม่ๆประเด็นต่อมาคือต้องแสวงหาตลาดใหม่อาจไม่ใช่หมายถึงผู้ซื้อใหม่ ที่เป็นสินค้าเก่าแต่จะกลายเป็นผู้ซื้อใหม่ที่เป็นสินค้าใหม่ขณะเดียวกันก็ต้องกระตุ้นตลาดเก่าสร้างตลาดใหม่และกระตุ้นตลาดเก่า นี่คือ2ข้อของเขาเรียกว่าเพิ่มรายได้อีก2ข้อของลดรายจ่ายอันแรกเลยธุรกิจ SME มีปัญหาหนึ่งคือสต็อกสินค้าหลายบริษัท ทำธุรกิจแล้วสินค้าไปจมอยู่กับสต็อกเยอะแยะเลยขายมีกำไรแต่กำไรมันอยู่ในสต็อกหมด ไม่สามารถที่จะจัดสรรสต็อกให้มันพอดีกับ ความต้องการจัดมากไปสต็อกก็ล้นจัดน้อยไปไม่มีสินค้าส่งลูกค้าไปซื้อที่อื่นต่อ เพราะฉะนั้นความสามารถในการควบคุมสินค้าเนี่ยไม่สูงเกินไปไม่น้อยเกินไปเนี่ย ช่วยทำอะไรฮะช่วยทำให้กิจการเนี่ยมีความคล่องตัว สมมติคุณมีเงินอยู่ในสต็อกเงินอยู่ในสต็อก1 ล้าน แต่ถ้าเกิดคุณสามารถบริหารจัดการให้สต็อกนั้นน่ะมีแค่500,000นั่นหมายว่าคุณก็มีเงินเหลือเกิน 500,000 เอามาบริหารจัดการอย่างอื่นต่อได้ แต่ถ้าเกิดคุณทำให้สต็อกจาก1 ล้านเหลือ 500,000 แล้วปรากฏว่าไม่สามารถมีสินค้าพร้อมส่งลูกค้าได้เนี่ยในการแข่งขันกับคนอื่นเนี่ยคุณก็สูญเสียตลาดเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณมีสินค้า1 ล้านเนี่ยเทอะทะไปหมดเลยทำให้คุณขาดสภาพคล่อง คุณก็เกิดเป็นปัญหาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการบริหารสต็อกให้มีประสิทธิภาพเนี่ย <coughs> minimum maximum จัดค่าเฉลี่ยการขายในรอบ3 เดือน 6 เดือนเนี่ยก็คือสูตรคณิตศาสตร์ที่เอา AI เข้าหรือว่าจะเอาแค่คอมพิวเตอร์ธรรมดามาช่วยบริหารจัดการก็สามารถทำได้ ไม่ใช่เรื่องยาก นะ อันที่ 4 อันสุดท้ายนี่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การวางแผนการเงินที่รัดกุม หลายๆบริษัทที่ผ่านมาถึงเวลาชำระหนี้ยืดหนี้ไม่จ่ายหนี้มีปัญหา ถ้านักการเงินนักบริหารการเงินจริงๆเนี่ยคุณต้องวางไว้เลยว่าช่วงนี้ใน1ปีใน6เดือนเนี่ยคุณต้องมีภาระอะไรบ้าง คุณต้องจัดการภาระยังไง เรื่องของแผนการเงินที่รัดกุมเป็นเรื่องสำคัญมากเลยสำหรับธุรกิจ อย่างยกตัวอย่าง เราขายของไม่ได้เงี้ย2เดือน3เดือน4เดือนเนี่ยเราจะอยู่ได้ยังไง ถ้าเกิดไม่มี Capital Reserve ที่เพียงพอ แล้ว Capital Reserve ก็ต้องวางแผนอีกว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญอะไรจำเป็นไม่จำเป็น ต้องวางแผนแล้ว ธุรกิจมันต้องรู้ว่าการวางแผนการเงินที่รัดกุมเนี่ยทำให้คุณมีสายป่านยาวขึ้น ทำงานให้ผ่านช่วงเว้นของสภาพเศรษฐกิจไม่ได้ไปอีกยาวนานเนี่ย เราจะวางแผนการเงินยังไง เราจะวางแผนระบบสต็อกสินค้ายังไง เราจะวางแผนเรื่องของการใช้เครื่องมือทางการตลาดยังไงทำให้อย่างน้อยๆที่สุดเขาเรียกว่าเจ็บมากเป็นเจ็บน้อยนะฮะเจ็บน้อยเป็นไม่ค่อยเจ็บมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยไปจนสุดท้ายจนเรียกว่าสามารถผ่านพ้นไปแล้วก็รอเวลาที่จะ เติบโตใหม่ วงจรธุรกิจก็เป็นแบบนี้ Product Life Cycle จะกี่สิบปีมันก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นทำยังไง เวลาตกทำยังไง เนี่ยก็คือเรื่องของ GDP ประเทศไทย ขณะเดียวกันก็พูดถึงเรื่องของทางรอด SME ในช่วงที่เรียกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเท่าไหร่ ขณะเดียวกันเนี่ยในภาคประชาชนเนี่ยเศรษฐกิจในภาคประชาชนนี่ก็ถือว่าแย่ ช่วงที่ผ่านมานี่หนี้อสังหาริมทรัพย์เริ่มมีปัญหานะปีที่แล้วเราพูดเรื่องหนี้เช่ารถยนต์ใช่ไหมฮะปีนี้ตามมาแล้วนะหนี้อสังหาริมทรัพย์ในรายงานก็อสังหาริมทรัพย์ที่ต่ำกว่า3ล้านลงมาก็เริ่มมีปัญหา ถ้าบริษัทใหญ่ๆที่เขาขายบ้านราคา 10-20 ล้านเนี่ยยังมีปัญหา คนมีตังค์ สำคัญที่สุดนะผมว่าอีกประเด็นหนึ่งต่อมาคือ สังคมทุกวันนี้ผมว่าใช้อารมณ์นำเหตุผล มากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอะในฐานะที่เป็นผู้รู้นะพวกเราเป็นผู้รู้ไหมรู้นะรู้ อย่าพยายามใช้ อารมณ์นำเหตุผล เวลาดูอะไรเนี่ยดู วิเคราะห์แล้วก็ลงลึก แต่ถ้าเราไม่วิเคราะห์ไม่ดูไม่ลงลึก ก็อย่าไปคิดไปตัดสินใจกับมัน ยกตัวอย่างง่ายๆ ไอ้ข่าวเรื่องกระทรวงสาธารณสุข พูดเรื่องยาบ้า5 เม็ด
5 เมตร
โอ้โหคนวิจารณ์สนั่นเลย คือกระทรวงสาธารณสุขพูดเรื่องยาบ้า5 เม็ดเนี่ย พวกเราเข้าใจยังไง เอา
ติดตัวได้คนละ5 เมตร
พกติดตัวได้คนละ5 เม็ด โอเค work เมสยนเข้าใจว่าไงยาบ้า5 เม็ดเอาสั้นๆอย่าไปดูข่าวดีว่า
ตัว ถ้าตรวจเมื่อไหร่บอกว่าเสพเสพแล้วพร้อมบำบัด
คือเดี๋ยวก่อนอธิบายเริ่มต้นว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยอันนี้คือกฎเขาเรียกกฎกระทรวงสาธารณสุขอย่าลืมว่ากฎกระทรวงกับพรบเนี่ยกฎกระทรวงไม่ได้ใหญ่เท่าพรบ อย่าลืมว่าพระราชบัญญัติยาเสพติดยังอยู่ คุณจะมีกี่เม็ดก็ผิดกฎหมายหมด นอกจากยาบ้า5 เม็ดแล้วยังมีไอ้เฮโรอีนอะไรเท่านั้นเท่านี้ไม่ผิดกฎหมายไงไม่ใช่อย่าเข้าใจผิดมีอะไรก็ผิดกฎหมายหมดยาเสพติด อันที่หนึ่ง อันที่สองกฎกระทรวงเนี้ยมันมีมาก่อนแล้วแต่ก่อนเนี้ยเขาพูดที่10 เม็ดให้ถือเป็นผู้เสพ แต่ตอนเนี้ย สาธารณสุขมาพูดใหม่ว่า5 เม็ดให้ถือเป็นผู้เสพได้นั่นหมายว่าเขาลดจำนวนลงด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่ากฎกระทรวงนี้มันไปเปิดช่องเพิ่มในเรื่องของการบำบัดรักษาแค่นั้นเองแต่ถามว่าสิ่งที่เขาทำมาก็มีจุดอ่อนของเขาคือเรื่องของการบำบัดรักษาเนี่ยคุณยังไม่มีประสิทธิภาพในเรื่องของการจัดการบำบัดรักษาที่ดีเพียงพอและที่ผ่านมาเนี่ยนะการบำบัดรักษาเนี่ยมันมีเรื่องของสถานที่เอกชนบำบัดรักษาสถานบำบัดเอกชนซึ่งต้องจ่ายเงิน 20,000 30,000 40,000 50,000 เนี่ยนะเพื่อเป็นบำบัดและบำบัด 2-3 วัน 4 วันแล้วก็ออกมาเนี่ยนะผมว่าจริงๆรัฐควรจะต้องไปแก้จัดการตรงนี้ การบำบัดยาเสพติดมันน่าจะต้องเป็นหน้าที่ของรัฐที่เข้ามาจัดการตรงนี้มากกว่าแล้วก็จะทำอย่างไรแล้วก็จะต้องมีเป็นมาตรฐานที่บำบัดที่ถูกต้อง คือจริงๆแล้ว เขาว่าพยายามที่จะแยกคนเสพกับคนค้าออกจากกันคือเจตนารมณ์กฎหมายมันมีข้อดี ว่าเพราะฉะนั้นเจตนารมณ์กฎหมายก็คือเจตนารมณ์ที่คิดว่าอยากจะปรับทำให้คนเสพมันน้อยลง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยการออกกฎมาแล้วไม่มีกฎที่รองรับเจตนารมณ์ที่ดีมันก็อยู่อย่างเดิมดีกว่าอะไร <laughs> ที่แน่ๆก็คือว่าคนที่ฟังสื่อปุ๊บเข้าใจผิดหมดเลยว่าเฮ้ยมียาบ้า5 เม็ดไม่เป็นไรถือว่าเป็นผู้เสพอะไรเงี้ยเนี่ยซึ่งจริงๆเจตนารมณ์ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็ไม่เกี่ยวกันเพราะฉะนั้นถ้าจะวิจารณ์ต้องรู้รายละเอียดว่าควรจะวิจารณ์ยังไง สุดท้ายไม่พูดเรื่องการเมืองสักหน่อยก็ไม่ได้นะใช่ไหมสักนิดหนึ่งเมื่อ14 กุมภาที่ผ่านมาเป็นวันอะไร
วาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์ใช่ไหมตอบไม่ผิด14 กุมภาที่ผ่านมาเป็นวันเลือกตั้งประธานาธิบดีของอินโดนีเซียนี่คนเก่าว่าชื่ออะไรโจโกวิโดโดโจโกวิโดโดนี่ก็เป็นมา2 สมัยแล้วคนใหม่มาเนี่ยคนใหม่ชื่ออะไร ปลาโบโวอายุแก 72 อดีตเขาก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหม ของโจโกวิโดโด แล้วใช้วิธีการยังไงรู้ป่ะเขาก็เอาลูกชายของโจโกวิโดโดเนี่ยเข้ามาอยู่ในทีมงานประธานาธิบดีเขาโดยลงชิงในตำแหน่งรองประธานาธิบดี พูดง่ายๆก็ได้ฐานเสียงโจโกวิโดโดไว้คือเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยสังเกตว่าโลกเราเนี่ยนะตั้งแต่คนที่แล้วและของฟิลิปปินส์ลูกชายมาโกสเป็นประธานาธิบดีมาโกสนี่ก็เป็นแนวเผด็จการอนุรักษ์นิยมซึ่งว่าประเทศ ต่างๆในโลกเนี่ยเหมือนกับ คล้ายๆว่าแนวคิดอนุรักษ์นิยมเนี่ยกำลังจะแผ่กลับเข้ามาแต่เป็นรูปแบบ อนุรักษ์นิยมที่แบบว่า มันพัฒนาตัวเอง เข้ามาสู่การมีอำนาจผมกำลังมองว่าโลกเรามันคล้ายๆกำลังสลับระหว่างเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยมไปมา หรือแม้กระทั่งบ้านเรา แนวคิดเสรีนิยมสุดไปทางซ้ายเนี่ยบางทีมันก็ไปไม่ไหวก็ถูกตบให้มาอยู่ทางอนุรักษ์บ้างเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องการเมืองของเขานะเพียงแต่ว่าสังคมไทยเราจะพัฒนาไปยังไงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญผมว่าเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่มากกว่าเรื่องของ การเมือง นะครับ อ่ะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว นะ หมด